สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง ช่องยูทูบเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตวันที่ 29 มีนาคม 2568 พี่น้อง ก็นี่ครับ ลิ้นจี่เริ่มเข้าสีเด้อพี่น้อง จากนี้ไปน้ำพี่น้อง ปัจจัยอันดับแรกคือน้ำ ยาฆ่าแมลงผ่านมาแล้วพี่น้อง การดูแลรักษาช่วงแรกๆ การให้ยาฆ่าแมลงมีผลดีนี่ครับ หนอนจะบ่ได้เจาะขั้วพี่น้อง ปีนี้หนอนแทบจะบ่ได้เจาะขั้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาช่วงเขามาวางไข่ เฮาฉีดยาฆ่าแมลงที่เกษตรหมูแนะนำบอกพี่น้อง ฉีด 7 วันครั้ง 10 วันครั้ง หนอนสิบ่เจาะขั้วพี่น้อง นี่ครับ อีกขั้นตอนต่อมา นี่ครับ ข้อการระวังคือ ระวังหน่วยแตกพี่น้อง หน่วยแตกเกิดจากหยังพี่น้อง เกิดจากผิวเขาสิบ่เสมอ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงขยายเนื้อพี่น้อง เพราะลิ้นจี่ช่วงนี้เป็นช่วงขยายเนื้อพี่น้อง แต่นี่ครับ หน่วยใดเป็นฝาแฝด เขาสิแตกพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงอีกบ่ถึงอาทิตย์พี่น้องจะเริ่มเก็บขายเลยพี่น้อง เพราะลิ้นจี่นี่ พอเริ่มเข้าสีเม็ดดำแล้วเขาสิสร้างเนื้อเร็วพี่น้อง ช่วงนี้เฮาบ่มีหยังหลายพี่น้อง น้ำครับพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่ให้มาแล้ว ปุ๋ยทั้งพื้น 1688 ผสมกับ 0060 ก็ให้มาแล้ว แคลเซียมโบรอนก็ให้มาแล้ว จากนี้ไปให้อย่างเดียวพี่น้อง แคลเซียมโบรอนกับปุ๋ยเกล็ดพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดสูตรคือ 15 5 3 5 15 15 10 3 5 พี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้อง นี่ครับ ใบเริ่มร่วงแล้วพี่น้อง ใบเริ่มร่วง เพราะว่าเขากินน้ำหลาย กินสารอาหารหลาย ช่วงนี้ช่วงสำคัญพี่น้อง แต่เฮาให้น้ำบ่เพียงพอนี่ หน่วยเขาจะเปลือกบางพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เริ่มเข้าสี การให้น้ำคือประมาณนี้พี่น้อง ให้เปียกชุ่มเลยพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นกำลังให้น้ำพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ลิ้นจี่ดกเนาะ
ดกค่ะ ปีนี้ค่ะ
เป็นตาหมานอยู่นะครับ
หมานค่ะ ปีนี้หมานอย่างเดียวค่ะ
ครับผม นี่ครับ ให้น้ำก็ตัวนี้บ่ต้องนับมื้อพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งนี่ ถ้าหญ้าเหี่ยวเฉาก็ให้น้ำเลย ถือว่าขาดน้ำพี่น้อง เบิ่งหญ้า เบิ่งวัชพืชอยู่ใต้ร่มลิ้นจี่เป็นที่ตั้งพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องการน้ำหลายพี่น้อง อากาศร้อนลิ้นจี่ก็ต้องการน้ำหลายนี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นต่อถัดมาพี่น้อง เริ่มแดงพี่น้อง หนอนเจาะขั้วก็ถือว่าปลอดภัยพี่น้อง จากนี้ไปก็ให้แต่น้ำอย่างเดียวพี่น้อง พอมาเบิ่งนี่ครับ ต้นนี้ครับ พอลิ้นจี่นี่เขาจะสร้างเนื้อเร็วพี่น้อง เพราะปุ๋ยสารอาหารเขาพร้อมครับนี่ครับ หน่วยปีนี้หน่วยงามพี่น้อง ผิวสวย หนอนไม่เจาะขั้วพี่น้อง ถือว่าเป็นโชคดีของเขา แต่ว่าน้ำเขาจะขาดพี่น้อง 3 วันครั้ง 4 วันครั้งพี่น้อง นี่ครับ ใบเขาจะเหลืองแบบนี้ หมายความว่าเขากินสารอาหารหลายพี่น้อง กินน้ำหลาย ต้นไม้เขาจะสลัดใบพี่น้อง เขาเรียกว่าการดูดสารอาหารจากใบพี่น้อง ลิ้นจี่เขาจะสะสมอาหารทางใบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง การให้ปุ๋ยให้น้ำอย่าขาดครับผม เกษตรหมูพอเพียงก็ปุ๋ยเกล็ดก็ปกติพี่น้อง 3-4 มื้อฉีดเลยพี่น้อง นี่ครับ อยู่นี่ 7 วันฉีดพี่น้อง นี่ครับ ครับ สวยงามพี่น้อง พอเขาสิ ตัวนี้ช่วงขาดน้ำบ่ได้ ถือว่าการดูแลมาดีพี่น้อง หน่วยงามพี่น้อง นี่ครับ ขออย่างเดียวอย่าผลแตกพี่น้อง คิดว่าบ่แตกพี่น้อง เพราะว่าเปลือกเขาหนา แคลเซียมโบรอนทำให้ผลบ่แตกเด้อพี่น้องเด้อ ในข้างขวดใส่ว่า 20 30 ซีซี บ่ต้องใส่ปานนั้นนะพี่น้อง ใส่ไป 60 70 เลยพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ใส่พลังงานหลายพี่น้อง สารอาหารหลาย นี่ครับ หน่วยดกหน่วยงามพี่น้อง สำหรับพี่น้องเนาะ เกษตรหมูพอเพียงมีอย่างไรก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาเผยแพร่ครับพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้น้ำนะครับ น้ำอย่าขาดเด้อพี่น้องเด้อ อีกอาทิตย์เจอกันครับผม สวัสดีครับผม